กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่กกต.ได้โทรศัพท์ มาว่าขอ เชิญให้มาให้ถ้อยคำวันนี้นะครับตอนตอนสิบโมง นะครับก็คือเรื่องที่ร้องกรณีถือหุ้นสื่อ ของคุณพิธานะครับก็ก็แจ้งแจ้งหัวข้อมาแล้ว นะครับแล้วก็คำร้องเนี่ยก็ยื่นมาแล้ว สี่ห้า ครั้ง นะครับ ในวันนี้เมื่อมาให้ถ้อยคำก็จะมีประเด็นเพิ่มเติมที่จะ กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเนื่องจากมีการ ให้ความเห็นไปในหลายทิศทางนะครับบ้างก็ เชียร์บ้างก็ ไม่เห็นด้วย นะครับยกคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็คือฉบับ ที่ ยี่สิบทับสองห้าหกสาม จริงๆเรื่องคำวินิจฉัยเนี่ยมันมีสอง สองส่วนนะครับคำวินิจฉัยที่ สิบแปด สิบเก้า ทับหกสาม กับ ยี่สิบทับหกสาม ยี่สิบทับหกสาม คือกรณีพรรคพลังประชารัฐสสเนี่ยยื่น พรรคอนาคตใหม่ แล้วก็ผู้ถูกร้องที่สองเนี่ย ถูกวินิจฉัยว่าถือหุ้นสื่อ และพร้อมจะกลับมาประกอบกิจการ นะครับหลายท่านเนี่ย ไม่ได้อ่านตรงความเห็นที่ศาลท่านลง ผมก็ได้ส่งให้พี่น้องสื่อมวลชนว่า กรณีที่ผู้ถูกร้องที่สองเนี่ยที่ศาลลงว่า พ้น ตั้งแต่ วันที่ยื่น นะครับบัญชีรายชื่อ เมื่อเมื่อปีหกสองนะครับก็มีผลตั้งแต่วันนั้น นะครับ กรณีนี้มันจะเป็นตัวที่บอกให้กับหลายคน ที่ไม่ได้อ่านหรือบอกว่าผมไม่ได้อ่าน ผมนี่อ่านทุกคำวินิจฉัยทุกคำสั่งแล้วเก็บครบหมด นะครับผมทราบว่าอะไรคือประเด็นที่นำมา ร้องขอให้ตรวจสอบคุณพิธา ผิดถูกอยู่ที่เจ้าหน้าที่อยู่ที่ศาล นะครับจากกรณีคำวินิจฉัยดังกล่าวที่ขีดเส้นใต้ให้เห็นเนี่ยเมื่อศาลท่าน วางหลักแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าท่านวางตาม ตัวบทกฎหมาย ไม่มีเรื่องจำนวนเข้ามาเกี่ยว นะครับมีแต่เรื่องกรณีที่ว่า เป็นผู้ถือหุ้นหรือไม่ นะครับ ประกอบกิจการหรือจะกลับมาประกอบกิจการหรือไม่ เท่านั้นฮะ แล้วกรณีนี้เนี่ยผู้ถูกร้องที่สองเนี่ย ถืออยู่สองกิจการ นะครับก็เท็จจริงสำหรับกรณีนี้นะครับ แต่ของคุณพิธาเนี่ยถือกรณีเดียวคือหุ้น ไอ ที วี นะครับก็คงต้องมาให้ถ้อยคำ แล้วมาให้ถ้อยคำด้วยกรณีนี้เนื่องจากว่า ต้องเอาคำวินิจฉัยที่ ยี่สิบทับหกสาม มาประกอบ เพราะอะไรทราบไหมครับ เมื่อมีคำวินิจฉัย ยี่สิบทับหกสาม ปีหกสี่ฮะ คำวินิจฉัยที่ผูกพันกกตนะครับแต่ปีหกสี่ กกตตั้งแต่คำวินิจฉัยที่หนึ่งที่สองที่สามและที่เก้า ลงอีกครับกรณีถือหุ้นสื่อเนี่ยเป็นกิจการที่ผมแนบให้กับพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ เป็นพยานหลักฐานที่เรียนต่อ เจ้าหน้าที่กกตที่จะไต่สวนผมวันนี้ว่าขอยังไงก็แล้วแต่เนี่ย โดยมาตรฐานแล้วเนี่ย ท่านจะต้อง นะครับ ดำเนินการตามแนว คำวินิจฉัยกกตซึ่งเกิดขึ้นหลังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ แต่ คำวินิจฉัยทั้งสี่เนี่ยนะครับถ้าอ่านดูดีๆเนี่ย เป็นกรณีผู้สมัครที่ยังไม่ที่ไม่ได้รับเลือกเป็นสส ดังนั้นกกตก็ต้องดำเนินคดีอาญา นะครับในท้ายคำวินิจฉัยเนี่ยถ้าไปดูเนี่ยนะครับ บางท่านบางท่านเนี่ย ในคำวินิจฉัยไม่เข้าองค์ประกอบกกตท่านก็ตัดออก ให้ยกคำร้อง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่านรายละเอียดผู้รู้กฎหมายทั้งหลาย ยืนยันนะครับผมไม่ใช่นักกฎหมายนะฮะ คณะบดีมหาลัยดังๆเนี่ยไปพูดทีวีบอกผมเป็นนักกฎหมายผมเนี่ยเป็นคนตรวจสอบนักกฎหมายอีกชั้นหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกท่านเนี่ยไปอ่านให้ดี เมื่อ สี่กรณีดังกล่าว ย้อนไปนะครับคำวินิจฉัยเนี่ยนะครับปีหกสี่นะฮะ แต่ย้อนไปการสมัครปีหกสอง กรณีดังกล่าวจึงถูกเปรียบเทียบกลับไปถึงคุณพิธาว่า คุณพิธาก็เป็นหนึ่ง ในผู้สมัคร ของพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้น ดังนั้นคุณพิธาก็ต้องถูกย้อนไปตรวจสอบว่า ถ้าถือหุ้นสื่อ ไอทีวี ขณะที่สมัครปีหกสอง แล้วได้เป็นสส กกต.ก็ควรจะต้องส่ง ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเช่นเดียวกับ คำวินิจฉัยที่ ยี่สิบทับสองห้าหกสาม หรือไม่ ถ้าศาลลง ลักษณะเดียวกัน ความเป็นสสที่โหวตไปไม่เสียนะครับ รัฐธรรมนูญรับรองผมเข้าใจดี แต่เงินประจำตำแหน่งเงินเพิ่ม ผู้ช่วยผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญอีกแปดคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาตามมาได้ วันนี้ ผมจำเป็น จากข้อเท็จจริงนะครับแนวคำวินิจฉัย จึงจำเป็นนะฮะต้องขอให้กกต.ย้อนกลับไปตรวจสอบ คุณพิธาเมื่อปีหกสองว่า สิ้นสมาชิกภาพ หรือไม่ นะครับโดยอ้างอิงแนวคำวินิจฉัยคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ สองทับสองห้าหกสี่ สามทับสองห้าหกสี่ ทั้งสามฉบับลงวันที่สี่มกรา นะครับสองห้าหกสี่แล้วก็ข้ามมาเป็นฉบับที่เก้า นะครับตามมาอีกไม่กี่วันทั้งสี่ฉบับเนี่ยนะครับเป็นแนวที่ท่านอิทธิพร บุญประคองเป็นคนลงนามทั้งสิ้นครับ มีคำถามไหมครับ
ประเด็นนี้แตกต่างจากเมื่อวันสัปดาห์ที่แล้วอย่างไรคะเพราะว่าคราวที่แล้วก็คือยื่นไปเพื่อขอให้แบบตรวจสอบเรื่องการสิ้นสภาพเหมือนกัน หกสองด้วยเหมือนกัน
ครับก็เป็นพูดง่ายๆสองกรรมนะครับสองกรรม ประเด็นที่ได้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยคือมีกรณีเทียบเคียงแล้ว ประเด็นหลังเนี่ยเมื่อพบว่าคุณพิธา ยังคงถือหุ้น ไอ ที วี ในการสมัคร นะครับเมื่อ สามถึงเจ็ด เมษายน หกหก นะครับแล้วในฐานะหัวหน้าพรรคที่เซ็นรับรอง บัญชีเขตเกือบสี่ร้อยเขต รายชื่อร้อยบัญชีรายชื่อด้วย นะครับก็ต้องขอให้วินิจฉัยว่า คุณพิธาเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามในฐานะ ผู้สมัครสสหรือไม่ และในฐานะ ผู้ยินยอม ให้พรรคก้าวไกลเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี เขาให้นำมาตรา เก้าสิบแปด มาใช้บังคับด้วย ทีนี้ก็มี เอ่อน่าจะเป็นคนมีความรู้นะนะเป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์ เพศหญิง ไปออกรายการกับพิธีกรชายคนหนึ่ง เขาบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเนี่ย ก็ขณะนี้นะเดี๋ยวละ ขายหุ้นก็ได้ นะขายหุ้นแล้วก็พ้นแล้ว อันนี้เป็นความเข้าใจผิดอย่างมากผมต้องนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพราะเห็นว่าเป็นความเห็นที่จะทำให้สังคมเข้าใจผิดให้ประชาชนเข้าใจผิด คือถ้าผิดก็ผิดตั้งแต่วันที่สมัครนะฮะท่านจะไปแก้บอกว่าเอ้ยผมขายแล้วผมโอนออกแล้วพ้นแล้ว พิธีกรชายก็คงไม่เข้าใจอ่ะพูดมากพูดเก่งนะแต่ไม่ไม่เข้าใจข้อกฎหมายแล้วก็กระจายออกมาใน TikTok นะครับผมก็เก็บ ผมก็บอกไอ้ไอ้อย่างนี้ผมขออนุญาตนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนให้ข้อมูล ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายเนี่ยนะครับให้มันตรง ไปวินิจฉัยโดยที่ไม่เข้าใจ นะครับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยสสเนี่ยมาตราสิบสาม สิบสี่ท่านไปอ่านดีๆ เขาบังคับถึงบัญชีนายกด้วย ไม่ใช่ว่าออกแล้วพอมาเลือกเป็นนายกเนี่ยนะครับ ต่อให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ผมก็ว่าขาดคุณสมบัติ ต่อให้ได้เป็นนายก ผมก็ร้องอาจจะพ้นทั้งครม.ทีเดียว เพราะฉะนั้นขอให้ไปทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ ไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมายด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ที่ไหนพิธีกรที่ไหนนะครับ อ่านกฎหมายให้แม่นๆหน่อย ผมพอมีความรู้กฎหมายนิดๆหน่อยๆ แต่ผมไม่เห็นด้วยกับที่ท่านให้ความรู้ความเห็นต่อพี่น้องสื่อมวลชนทาง สื่อสาธารณะทุกคนเข้าถึงได้ ก็ขออนุญาตกราบเรียนเท่านี้ครับ
ประเด็นนี้ขอให้ทางกกตเร่งให้เร็วขึ้นด้วยไหมคะ
กกต.คงจำเป็นต้องเร่งฮะ เพราะเมื่อกกต.รับรอง ถ้าจำได้คราวที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมคนหนึ่งอ่ะ ในเมื่อสสเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ผมจะทำหนังสือหรือขอร้องให้สสเนี่ย ยื่นในนามสสตามมาตรา แปดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญ ใช้สิทธิ์หนึ่งในสิบ เข้าชื่อร้องตรงคู่ขนานไปกับกกต.ผมทำมาแล้ว สมัยปีห้าหนึ่งถ้าจำกันได้ ผมร้องท่านนายกสมัคร ที่กกต.ยังอยู่ตึกศรีจุลทรัพย์เนี่ย นะครับ ต่อมาเพื่อนสวด้วยกัน เห็นว่าอาเป็นคำร้องก็ขอให้เข้าชื่อ ผมก็บอกไม่เป็นไรก็เข้าชื่อท้ายผมมา คำวินิจฉัยท่านนายกสมัครจึงมีสองเลข ถ้ากลับไปดูนะฮะ แล้วท่านก็พ้นเพราะเป็นลูกจ้าง เป็นลูกจ้างไม่ใช่เพราะพจนานุกรมนะ เพราะใบหักภาษีพงดสาม ผมดูเป็นหมด กรณีของคุณพิธาก็ มีเหตุผลมีน้ำหนักอยู่ที่บัญชีบมจศูนย์ศูนย์หกหรือบมจหก ซึ่งเป็นพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัด สันนิษฐานไว้ก่อนว่าถูกต้อง อันนี้ครับเป็นน้ำหนักที่กกต.ควรจะนำไปประกอบการพิจารณา แล้วผู้วินิจฉัย ไม่ใช่กกต.นะครับ ศาลครับ แล้วก็น่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญในขณะนี้ครับ
เฉพาะประเด็นวันนี้ที่เรืองไกร เข้ามาไต่สวนเข้ามาชี้แจงเป็นครั้งที่เท่าไหร่คะกับกกต
ครั้งนี้ครั้งแรกฮะ แต่ยื่นเนี่ยครั้งที่หก นะครับ แล้วก็เอกสารก็ก็ยังมีเพิ่มเติมถ้าพบนะครับ เพราะว่าตอนนี้อ่านคำ พิพากษาศาลปกครอง เก้าสิบ กว่าหน้า นะครับ อ่านมติครม.เกี่ยวกับ ไอ ที วี ตั้งแต่เริ่ม นะจนถึงหลังสุดเนี่ยปีหกสี่รายงานสถานการณ์ ซึ่ง การยกเลิกสัญญาร่วมการงานโดยสปนเนี่ยอ้างว่าไม่จ่ายนะครับไม่จ่ายค่าใช้จ่ายก็เลยใช้สิทธิ์ยกเลิกบอกเลิกสัญญาไป ไอทีวีฟ้องอนุญาโตชุดแรก ไม่สำเร็จครั้งที่สองฟ้องใหม่ อนุญาโตตุลาการบอกว่าการเลิกสัญญาไม่ชอบ เมื่อไม่ชอบคนฟ้องคดีต้องเป็นสปน สปนก็ไปฟ้องว่า คำวินิจฉัยของอนุญาโตเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ศาลปกครองชั้นต้นเก้าสิบกว่าแผ่นเนี่ย บอกว่าอนุญาโตตุลาการวินิจฉัยชอบแล้ว แปลว่าสปนแพ้ในชั้นศาลต้น ตอนนี้ศาลปกครองสูงสุดกำลังพิจารณาอยู่ก็น่าจะอีกไม่นาน นั่นหมายความว่าถ้าเลิกสัญญาไม่ชอบ สัญญาร่วมการงานของ ไอ ที วี ก็ยังคงอยู่ นั่นนะครับที่จะบอกว่าประกอบกิจการหรือไม่ประกอบกิจการ รวมทั้งวัตถุประสงค์สี่ข้อที่ผมได้กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้ว นะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเขาขึ้นเว็บไม่ได้หรอกครับ ขึ้นบอกว่ายังประกอบกิจการอยู่แบบนั้นแบบนี้มีบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นเนี่ย อ่านคำวินิจฉัยที่ สิบแปด สิบเก้าทับหกสาม และ ยี่สิบทับหกสาม ศาลท่านไต่สวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้ครบหมดทุกราย หกเจ็ดสิบรายเนี่ยท่านไล่หมดทุกประเด็นแล้วก็ลงไว้ หนึ่งคน คนของอนาคตใหม่แล้วก็มาเป็นก้าวไกลนั่นแหละครับ
อยากอยากให้ย้ำอีกทีนึงว่าการร้องของเขตเนี่ยค่ะคือคนก็มองว่าร้อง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 แต่ว่าคือเราต้องการมาตรฐานที่มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน
ตอนที่ในคำวินิจฉัยที่ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยนะครับ เป็นการร้องพลังประชารัฐ โดยข้อมูลของพรรคเพื่อไทยและ พรรคอนาคตใหม่หรือก้าวไกลส่งให้ผมนะครับ แล้วผมเป็นคนเขียนแล้วเขาเป็นคนเซ็น ส่วนคำร้องที่ ยี่สิบทับหกสาม เนี่ยพรรคพลังประชารัฐร้องกลับมาที่พรรคอนาคตใหม่หรือก้าวไกล ถามว่าถ้าอ่านคำวิจัยทั้งสองอันนี้เนี่ย ถามว่าเรารับงานใครหรืออะไรเราร้องสวนกันไปสวนกันมานะครับแต่คนที่ให้ข้อมูลเนี่ยผมพูดได้เลย นะครับเพราะว่าผมดูบัญชีเป็นดูบมจ.เป็นดูวัตถุประสงค์เป็น เขาถึงเอามาถามผมผมก็ให้ความรู้ไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติอะไรเลย นะครับ ตึก เพื่อไทยตึกไทยซัมมิตอยู่ติดกัน วันนั้นเนี่ยพอเกิดกรณีคุณธนาธรเขาก็ขอเพื่อไทยว่า ขอปรึกษาพี่เรืองไกรได้ไหม ผมบอกได้ไม่มีปัญหาอะไร วันที่ประชุมที่ ที โอ ที ตอนนั้นสภายังไม่เปิดใช้ห้องประชุม ผมก็ให้คำปรึกษาบางอย่างกับพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งมีห้องติดอยู่กับพรรคเพื่อไทย อนาคตใหม่ก็ถามว่าเออพี่เดินผ่านเนี่ยพี่มีปัญหาอะไรไหมผมบอกไม่มีอ่ะผมให้ความเห็นกับทุกคนฝ่ายค้านก็ให้ความเห็น นะครับรัฐมนตรีถามผมก็บอกสวถามผมก็บอกฮะ แต่ไม่ได้ว่าสิ่งที่บอกเนี่ยหมายถึงว่าเราไปทำเรื่องรับจ้างหรือว่าไปเรียกค่าจ้างค่าบริการไม่มีครับ เรืองไกรไม่มีประวัติเช่นนั้นเลยนะครับ
คือคนคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่าตอนนี้เหมือนกับแบบประเทศกำลังเดินหน้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมีการมาร้องอันนี้ขออนุญาตถามด้วยความเคารพนะคะ
คนละประเด็นนะฮะประเทศเดินหน้าก็เดินหน้าไปแต่ถ้าคนกระทำความผิดหรือเข้าข่ายกระทำความผิดเข้าข่ายถูกตรวจสอบก็ต้องทำฮะ ผมร้องท่านนายกอภิสิทธิ์ ผมขออธิบายเพิ่มนะไหนพูดแล้ว ผมร้องท่านนายกสมัครท่านนายกสมัครถูกปลดเก้ากันยาห้าหนึ่ง ตอนนั้นพลังประชาชนเลือกท่านสมชาย จำได้นะท่านสมัครเนี่ยก็ว่าไป พอท่านสมชายพ้นเมื่อสองธันวาห้าหนึ่งเพราะถูกยุบพรรค นะครับ ก็สวิงขั้วก็ไปได้ท่านอภิสิทธิ์ นะครับท่านอภิสิทธิ์ขึ้นมา ผมถามท่านว่า โหวตได้ยังไงในเมื่อสามพรรคที่ถูกยุบยังไม่สังกัดพรรค นะครับท่านก็บอกไว้คุยกัน ผมก็เป็นสวผมก็ช่วยวันที่ยี่สิบเก้าธันวาห้าหนึ่ง จะแถลงนโยบายที่สภาแถลงไม่ได้เสื้อแดงไปล้อม พวกแลมโบ้อลิสมันนี่แหละ นะครับก็โทรถามผมครม.รัฐมนตรีในรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์ตั้งแล้วเขาจะแถลงนโยบาย ผมก็บอกผมเป็นสวบอกว่าท่าน รัฐสภาไม่ใช่ตึก สามสิบจึงมา แถลงนโยบายที่ กระทรวงการต่างประเทศแยกศรีอยุธยาจำกันได้ไหม นะผมก็ให้ความเห็นพอต้นปีผมบอกท่านขึ้นไม่ชอบผมก็ร้อง กกต.กกต.ปลดผมครับ หาว่าผมสรรหาไม่ชอบผมบอกปลดก็ปลดไม่ไม่มีปัญหาผมสู้แล้วขอให้งดจ่ายเงินเดือน ผมไปศาลฎีกาพูดชั่วโมงเดียวศาลบอกมายก หาว่าผมสรรหาไม่ชอบ แล้ววันนี้ปปชตรวจเรื่องนี้สิบกว่าปีอะไปถึงไหน ผมไม่ได้ใช้สิทธิ์ฟ้องร้องเองนะครับเพราะคนก็คุ้นกันกกตบางท่านก็รู้จัก ผมก็ร้องปปชเงียบ เหมือนกับร้องคุณพิธาเรื่อง หุ้นบริษัทเมียเนี่ย กับบัญชีบริษัทเมียวันนี้ปปชดูไปถึงไหนฮะ เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าเฮ้ยขอให้เขาบริหารไปก่อนผมน่ะถูกขอสมัยนายกอภิสิทธิ์มาแล้ว คุณเรืองไกรไม่ต้องร้องหรอกผมบอกว่า ท่านครับ ตอนผมร้องนายกสมัครกับนายร้อง นายกสมชายจอยคอมมูนิเก้ ทุกคนก็บอกเอาเรืองไกรเร็วๆเรืองไกรเร็วๆพอท่านอภิสิทธิ์บอกให้บริหารไปก่อนหกเดือน เรืองไกรไม่ยอมอยู่แล้ว นี่คือคำตอบนะครับจากประสบการณ์ของผมผมทำงานของผมเอง แล้วผมจะไม่บอกก่อนเพราะผมกลัวอย่างเดียวกลัวคนมาขอมาล็อบบี้ ผมเขียนเสร็จแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนมา ผิดถูกก็ว่ากันไปตามระบบครับนี่คือเรืองไกรครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ